ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเซลโอนะครับ วันนี้มาเป็นแพ็คคู่นะครับสำหรับเซลโอและเซลน้ำอยู่ที่คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ
ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับพี่โอวันนี้
อ่าครับผมสำหรับ FRR นะครับที่เคย แจ้งไว้นะครับ FRR มีทั้งหมด สาม ช่วงความยาวนะครับ
ถูกต้องครับ
วันนี้เป็นใช่เป็น FRR สองร้อยสิบ แรงม้าครับ ก็จะมี สี่ เมตร สามสิบ นะครับ ห้า เมตร ห้าสิบ หก เมตร ห้าสิบ เรียงจากสั้นไปยาวนะครับ
ครับ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็คือมาดูคันแรกก่อนเลย เป็นเป็นคัน size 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 ยาวนะครับ เป็น ระยะต่อตัวถังก็คือจากฝั่งนะครับ จากด้านหน้าหลังเก๋งนะครับ ไปปลายแชสซีอันนี้ก็คืออยู่ที่
อันนี้ยาวหกเมตรห้าสิบ
หก หกเมตรห้าสิบ อันนี้ก็คือ จะเหมาะสำหรับงานอะไรครับน้ำหกเมตรห้าสิบ
ส่วนใหญ่งานที่จะเหมาะกับหกเมตรห้าสิบจะเป็นงานที่ต้องการพื้นที่และน้ำหนักไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นพวกแผ่นไม้อัด
อ่าอันนี้วิ่งอะไรเอ่ยคันนี้
อ่า อันนี้น่าจะเป็นวิ่งร้านวัสดุก่อสร้างครับ เป็นพวก เอ่อ ไม้อัด อิฐมวลเบาอ่าเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับ
เฟอร์นิเจอร์ อ่าเฟอร์นิเจอร์ อ่าชิ้นส่วนอะไรรถยนต์ก็ได้นะครับผม
เหล็กเส้นอะไรเงี้ยได้หมด
อ่าชิ้นส่วนอะไรรถยนต์นะครับ Flash Express นะครับเคอรี่นะครับ
ต่อตู้ต่ออะไรก็ได้เนาะ
พัสดุไปรษณีย์ครับเป็นต่อตู้ต่อตู้สิบบานได้ครับวันนี้เป็นเป็นสายยาวครับเป็นสายยาวนะครับ
ครับผม ต่อตู้สิบบานได้ ความพิเศษของไซส์ยาวมันมีอะไรบ้างครับพี่โอ ในเรื่องของยาง
ยางนะครับ อ่ายางก็คือจะเป็นยาง เก้าจุดห้า นะครับยาง เก้าจุดห้า อ่าแล้วก็
เป็นยางเรเดียน
อ่าเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางกระทะล้อ
ยางใน สิบ
สิบเจ็ดจุดห้านิ้วนะครับก็คืออ่าเปลี่ยนกระทะให้ใหญ่ขึ้นยางใหญ่ขึ้นนะครับก็อ่าเหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักนะครับ
สิบเจ็ดจุดห้า ครับผม
สำหรับ ไซส์ยางนี้กับกระทะนี้ก็คือทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบและก็สองร้อยสิบแรงม้าช่วงอ่าห้าเมตรห้าสิบแล้วก็หกเมตรห้าสิบนะครับก็จะได้กระทะกับยางรุ่นนี้มาเลย
ตัวนี้เลย ใช่
นะครับ
ผม
สำหรับ
ถังน้ำมันถังน้ำมันตัวนี้
จุดเด่นจุดเด่นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับ
ถูกต้องครับ
อ่าทั้งในรุ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็สองร้อยสิบแรงม้าช่วงความยาวหกเมตรห้าสิบ
จะเป็น
เราก็ให้ถังน้ำมันสองร้อยลิตรมาเลยนะครับ
จะเป็นช่วงความยาวเดียวนะครับ ที่ได้ถังน้ำมันสองร้อยลิตรใช่
ใช่ครับ ก็คือวิ่งงานยาวๆครับไม่ต้องแวะเติมน้ำมันครับเหมาะสำหรับรถอ่าวิ่งล่องนะครับวิ่งระยะทางไกลก็เลยได้
วิ่งจากเชียงใหม่ไปยะลาได้เลย
<laughs> อ๋อต้องแวะเติมก่อนครับไม่ถึง
สบายๆ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ต้องเอ่อวิ่งวิ่งระยะทางไกลๆนะครับก็
<laughs> วิ่งไกล วิ่งไกล
เฉลี่ยก็ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ลองอ่าบวกลบหรือลองหารดูนะครับก็คือไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยไม่ไม่เสียเวลาเติมน้ำมันนะครับก็คือหนึ่งต้องรอคิวต้องสองต้องรอเติมน้ำมันนะครับก็คือช่วยประหยัดเวลานะครับตรงนี้เราจะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆนะครับให้ถังน้ำมันลูกใหญ่มานะครับ แล้วก็
ก็
อีกจุดเด่น นะครับ ในรุ่น สองร้อยสิบ แรงม้าครับ
ครับ
อ่าเบาะนั่งนะครับสำหรับตัว ห้าเมตรห้าสิบ และหกเมตรห้าสิบครับ จะให้เบาะนั่งถุงลมเลยนะครับเบาะนั่งถุงลมเลย
เดี๋ยวตากล้องมาดูนี่
นะครับ เบาะนั่งถุงลมมานะครับ
เปิดตัวไหนคันนั้นก็ได้เนาะ
เปิดเปิดดูไหมครับ เปิดเปิดดูคันใหม่ก็ได้เดี๋ยวพาพาไปดูเบาะนั่งถุงลมครับ
เปิดดู มามามาดู
ฝั่งนี้
มาดูฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้ถึงจะเห็น
ฝั่งฝั่งนี้มองเห็นไหมเอ่ย ต้องมาฝั่งนี้ครับ มาไหมตัวนี้เบาะนั่งถุงลม
ใช่เบาะนั่งถุงลมเนี่ยจะเหมือนกับตัวรถใหญ่ที่เป็นพวกสามหกเลยนะครับ
เบาะนั่งถุงลมก็คือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ถุงลมมันมีตัวล็อกอยู่นะครับถ้าถ้าเราล็อกไว้ไม่ไม่ใช่ระบบถุงลมถ้าเราปลดล็อกนะฮะเราหมุนกุญแจมาตำแหน่ง
มัน มันเกาะไว้
off แล้วก็จะตามจะตามน้ำหนักคนนั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถ อ่า ล็อก อ่าล็อกได้เลยบางคนไม่ใช้ไม่ชอบเบาะนั่งถุงลมก็ก็ล็อกนะครับ ล็อกล็อกเลยนะครับ
ก็
อ่ะ ตาม
สะดวกสบาย
อ่าฮะครับผม
เด้งๆนิ่มๆ
อ่าไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นแอล
อันนี้
อี ดี นะครับเป็นแอล
อันนี้มีทุกรุ่นเลยไหมครับพี่โอไฟเนี่ย
อีดี มีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่น
ไฟมีทุกรุ่นเนาะไม่
ใช่ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ดวงใหญ่ เวลากลางคืนนะครับ จะอ่า อ่าเช็คเอกสารนะครับ หรืออ่าเปิดวิทยุ เปิดแอร์แล้วเราสามารถเปิดไฟนะครับ ให้มีความสว่างเราก็สามารถอ่าเห็นภายในชัดเจนนะครับ ดูบิลงานด้วยนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้ เรามาลองดูนี่ ยาวแรกหกเมตรห้าสิบ
หก
ยาวที่สองอะไรเอ่ยรุ่นนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
เมตรห้าสิบ สำหรับตัวตัวนี้เขาเรียกว่าตัวช่วงกลางนะครับหรือห้าเมตรหกสิบก็ก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเพราะว่าเราจะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวก็ไม่ยาวเขาเลยเรียกตัวกลางนะครับสำหรับตัวนี้ก็
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นยางเป็นระบบต่างๆก็จะเหมือนกับตัวหกเมตรหกสิบต่างกันที่ถังน้ำมันก็ยังเป็นถังน้ำมันร้อยลิตรเหมือนเดิมครับพี่โอ
อ่าอ่าใช่ครับผมอ่า
โอเคพามาดู
ตัวนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็น อ่างานประเภทไหนครับตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่มีน้ำหนักหน่อยถ้าลูกค้าน้ำก็จะเป็นวิ่งผักผลไม้
อ่าโอเคใช่เลย
วิ่งเหล็กวิ่งอะไรเงี้ยได้หมดครับพี่โอแล้วก
อ๋อครับผมก็
็
ก็เป็นรุ่นรุ่นรุ่นนิยมหรือรุ่น
ใช่ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นโชว์รูมอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่
ตัวนี้ตัวนี้ขายดีมากครับ
ที่ที่คนขายเยอะนะครับทั้ง
ครับผม
ทั้งร้อยเก้าสิบและสองร้อยสิบอ่าไซส์กลางนะครับไซส์กลาง
หน้าตาขนาดความสูงนี่เท่ากับหกเมตรหกสิบเลยเนาะพี่โอเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่เหมือนกันเหมือน เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ต่างกันเฉพาะอ่าช่วงความยาวนะครับ
รายละเอียด
ต่างกันเฉพาะช่วงความยาว
ใช่ใช่
มาดูรุ่นน้องเล็กรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างขายดีเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นก็คือเป็น เป็นร้านวัสดุก่อสร้างครับเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง
ครับตัวนี้เลยร้านวัสดุก่อสร้างนิยมมาก
ก็คืออ่าบ่อดินนะครับ วิ่งดินนะครับ ก็จะเป็นต่อส่วนใหญ่จะเห็นเป็นงานลักษณะต่อดัมจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ ต่อเกษตรกรครับ เกษตรกรก็เป็นเป็นดัมอลูมิเนียมดัมเหล็กนะครับ
ดัมไม่ว่าจะเป็นดัมดินดัมเกษตรอะไรเงี้ยครับ
อ่าวิ่งวิ่งเกษตรนะครับ
ส่วนใหญ่
วิ่งเกษตรส่วนใหญ่เลย เพราะเพราะว่าบางครั้งนะครับ เราเห็นบนท้องถนนนะครับ ก็จะเห็นแต่เป็น FRR สองร้อยสิบ FRR หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ
ครับ
ก็ลอง scope รายละเอียดลงไปครับว่า เอ๊ะมันมีสามช่วงความยาว ที่เราเห็นมันเป็นช่วงความยาวประเภทไหนนะครับ หรือว่า อ่ารุ่นไหนที่มันเหมาะสมกับงานของเรานะครับก็อ่าก็ลองเลือกรุ่นรถ
ของเราใช่
อ่าแล้วก็เลือกตัวถังนะครับ ให้ให้เหมาะสมกับงานของเรานะครับ ก็คือว่าอย่าเลือก รุ่นผิดจะเลือกตัวถังผิดนะครับ เพราะมันก็ต้องอยู่กับเราอ่า
ไปอีกนาน
อีกนาน นะครับ
เหมือนถ้าเราดูจากเวอร์ชัวดูจากคลิปเนี่ยเราไม่เห็นเนาะเราอาจจะวิ่งที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็อาจจะวิ่งแวะเข้ามาที่ศูนย์เราก็ได้นะเบลเนาะเพราะเรามีรถรถให้ดูเยอะมาก
สำหรับ มาดูรถตัวจริงได้ครับมาดูรถตัวจริง ครับ
เดี๋ยวเรามาดูทางท้ายเรามาดูเทียบอย่างเงี้ยว่ามันต่างกันตรงไหนให้ให้กล้องมา
นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูดูดูไซส์แต่ละไซส์ก่อนครับว่า
ซูม นี่
ว่า อ่า ความยาวที่ว่า
นี่เรามาดู
สี่เมตรสามสิบ ห้าเมตรห้าสิบ หกเมตรห้าสิบนะครับ
นี่
ก็จะเห็นจะเห็น
ความแตกต่างของช่วงความยาวของความแตกต่างของช่วงฐานล้อด้วยครับ
อ่าลองลอง ลองซูมกล้องเข้าไปครับเห็นไหมฮะ
อ่าเห็นไหมช่วงฐานล้อจะไม่เท่ากัน
นะฮะสามช่วงความยาว
ก็คือเราจอดรถหน้าเท่ากันนะครับ หน้าเสมอกันแล้วก็ดูช่วงฐานล้อแล้วก็ดูช่วงความยาว ถ้าเป็นตัวนี้ปกติมันจะเป็นยางแปดสองห้านะตัวสั้นแต่แต่คันนี้เป็นพิเศษหน่อยลูกค้าไปเปลี่ยน
ใช่ครับ อ่าไปเปลี่ยนยางมาครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนกระทะมาครับ
เปลี่ยนยางมา อยากได้ยางใหญ่เหมือนห้าเมตรหกนะครับ เห็นไหมนี่เห็นชัดเจนเลยว่าความยาวของแต่ละคันนะไม่เท่ากัน มันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของความยาวแชสซีนะครับ เรื่องของช่วงฐานล้อก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับผม
อ่าช่วงฐานล้อหรือ
เนาะ
wheelbase นะครับ บางคนจะสงสัยเอ๊ะฐานล้อคืออะไรครับก็คือตรงนี้ครับ ฐานล้อ
ดุมหน้า
กึ่งกลางดุมล้อหน้า ถึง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 กึ่งกลางกึ่งกลางดุมล้อหลัง ตอนนี้เขาเรียกว่าฐานล้อหรือระยะ wheelbase นะครับ
ใช่
ช่วงฐานล้อหรือหรือระยะ wheelbase นะครับ ก็จะมีผลต่อ ระยะ
การขับ
ยื่น
ยื่นท้าย
ยื่นหลัง อ่าอ่ายื่นหลังแล้วก็ระยะยื่นหน้าด้วยครับระยะยื่นหน้าอ่าก็คือยื่นหลังก็คือจากกึ่งกลางดุมล้อหลังถึงถึงปลายชัสซีนะครับอ่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ฐานล้อ
ครับ ครับ
ฐานล้อจะสั้นกว่ากว่ากว่าสองช่วงความยาวถัดไป
เพราะว่าทำให้มันเหมาะให้มัน
อ่า
balance กับความยาวของเขาใช่
อ่ากับตัวรถด้วยครับ เวลาใส่ใส่สินค้ามันก็จะอยู่ในลักษณะ balance มาใส่ลักษณะ balance หรือหรือในลักษณะที่เหมาะเหมาะสม ก็จะไม่เกิด ไปไป ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
คือจะไม่เกิดการกินยาง หรือหรือบางที
ต้อง
วางตัวถังได้ไม่เหมาะสม บางทีมันแหนบมันจะล้าบางรถบางคันก็จะเอียงนะครับเออ
อะอย่างถ้าบางคนอ่าอย่างลูกค้าบางคนคิดว่าเอ้างั้นเอาตัวสี่เมตรสามสิบ มาต่อ อ่ามาต่อท้ายยืดก็ได้เพราะว่าอย่างอื่นมันก็เหมือนกันหมดนี่
ยืดต่อแชสซี ครับ
แต่เรื่องของฐานล้อนี่มันไม่ได้นะครับ
อ่าเช่นอ่าอันนี้ที่เซียวน้ำบอกครับ ถ้าเรายื่นท้ายมาเยอะ ใส่ใส่ ใส่สินค้าด้านท้ายเยอะๆ
ครับ
มันบรรทุกมันก็จะกดท้าย
มันก็จะกด กดท้าย
ล้อหน้าก็ลอยล้อหน้าลอย <laughs> มันเกิดอาการเหินครับ
เหิน
รถจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับเออ
balance ไม่ดีขับไม่ดีแล้วก็ที่สำคัญยางกระทะแหนบอะไรพวกนี้ล้อหลังอะไปก่อนเนาะมีปัญหาเงี้ยนะครับ
อ่ามันมันจะ รับน้ำหนักเยอะเยอะด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็เพราะว่าบางท่านหรือบางคนนะฮะจะแนะนำให้ทำแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมหนึ่งทำได้หมดทุกอย่างครับแล้วก็ อ่าสามารถพาจดทะเบียนได้แต่พอไปใช้งานจริงๆนะครับมันอาจจะเกิดปัญหากับรถ กับตัวรถกับตัวผู้ขับขี่ได้
ใช่ เกิดอันตรายอันตราย
แล้วก็กับเจ้าของรถด้วยก็เครียดมีปัญหารถเกิดอุบัติเหตุนะฮะมันก็มีปัญหา อ่าหลายอย่างตามมานะครับที่ที่ว่าต่อรถ
ตามมา ครับผม
เกินสเปค <laughs> ที่ที่เกินเกินสเปคโรงงานนะครับเกินสเปคโรงงานนะครับก็อยากให้ต่อตัวถังในลักษณะที่ว่าให้มันถูกต้องขนส่งนะครับแล้วก็ให้ให้มาตรฐานนะครับ
ครับครับ โอเค
ได้โอเคไปดูครับรถคือ ทุกคันครับทุกคันที่ต่อมาที่เห็นวันนี้ครับก็คือมาตรฐานทุกคันนะครับอันนี้
ที่เห็นเป็นสองร้อยสิบหมดเนี่ย ถ้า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 เป็นตัวร้อยเก้าสิบก็จะมีทุกรุ่นเหมือนกัน ก็จะมีสั้นกลางยาวเหมือนกัน
อ่า อ่าเหมือนกันหมดเลยครับเหมือนกันหมดเลย
ใช่ ถ้าแบ่งเป็นสองร้อยสิบร้อยเก้าสิบมันก็จะมีอยู่ประมาณหกรุ่นนะครับ
ครับแล้วก็มี
มีไอตัวไอตัวมิกเซอร์อีกรุ่นหนึ่ง
อ่ามิกเซ่รุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสั้นก็เป็นรุ่นแม็กทอล์กหรือสำหรับงานบ่อดินนะครับที่เฟืองท้าย
อ่า ใช่ ไม่
หกจุดหนึ่งสี่สาม ก็คือจะทด
เครื่องท้ายจัดๆอันนั้น
จะทดเฟืองท้ายให้ช้าลง เพื่อสำหรับขึ้นขึ้นบ่อดินนะครับแม็กทอล์กนะครับ
แต่ก็จะไม่เหมาะการวิ่งหลังถนนนะครับอยู่
อ่าก็จะกินน้ำมันครับมีระยะทางไกลๆเลยแบบ
ใช่กินน้ำมันใช่
อ่าโคราชชลบุรีโคราชกรุงเทพแม็กทอล์กอ่าไม่แนะนำ
ปาดเหงื่อเลยปาดเหงื่อเลย
ไม่แนะนำครับไม่แนะนำระยะทางสั้นๆใกล้ๆก็คือแม็กทอล์กนี่ก็
กินขาดครับ
อ่าโอเคสำหรับท่านใดที่สนใจแม็กทอล์กนะครับหรือหรือรถวิ่งบ่อดินเจ้าแห่งบ่อดินนะฮะก็สามารถติดต่อนำรถของเราอะครับมีรถทดลองขับให้ให้ให้ไปทดสอบได้นะ
ใช่ใช่ก็คือพี่มีบ่อที่ไหนมีงานที่ไหนเราจะเอารถเนี่ยไปที่บ่อเลยก็ให้พี่ลองขับเลยนะครับ
อ่าให้ อ่าหนึ่งวันครับเราก็อยู่กับท่านทั้งวันนะครับ
เต็มเต็ม ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะ
อ่าฟรีครับฟรีอ่าก็ก็คือ
ฟรีฟรีฟรีแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถไปแนะนำด้วยครับ
อ่าเราเราเราอยากให้ท่านทดสอบสมรรถนะของรถว่าอ่า FRR สองร้อยสิบ Max Torque อ่าสมรรถนะเป็นยังไงอัตราเร่งกำลังนะครับการปีนไต่ทางลาดชันนะครับการขึ้นบ่ออย่างเงี้ยครับก็
ครับเป็นยังไง
ก็อะไรล่ะ ก็สามารถเอารถเราไปลองไปลองได้ครับอย่างยังไงท่านที่ดูอยู่ในวันนี้นะครับ
อัน
สนใจก็ติดต่อมาได้
อันนี้ก็ลองได้นะคันนี้เป็นของของคิงยนต์เลยเนาะอันเนี้ย
อ่าเอาทดลองขับได้คันนี้
รถทดลองขับนะครับนี่ก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน เซลน้ำเซลโอก็ได้ หรือว่าผ่านอีซูคิงยนต์เลยก็ได้ครับ
ครับ อันนี้ ติดต่อวิ่งงานประเภทอะไรโชว์หวยไหมหรือวิ่งอะไร
อันนี้ก็ อันนี้ก็โชห่วยก็ได้ ปุ๋ยก็ได้อาหารสัตว์ก็ได้ เอ่ออะไรอีกอะ
อะไร
โต๊ะเก้าอี้อะไรก็ได้หมดทุกอย่างอะครับ
อ๋อ
ที่อยากลอง
ค่ะ รถเปล่าหรือรถหนักคะ
รถหนักก็ได้รถเปล่าก็ได้คือเราวิ่งไปกับสมมุติว่างานพี่วิ่งจาก
<laughs>
โคราชไปเชียงใหม่แล้วก็ขนจากเชียงใหม่มาโคราชแล้วตอนนี้เหมือนอยากรู้ว่าถ้าใช้สองร้อยสิบตัวห้าเมตรหกเนี่ยเรทน้ำมันจะได้อย่างที่เราต้องการไหม
อ่าฮะ
เอ่อกำไรจะเหลือไหมเงี้ยสามารถที่จะเอารถคันนี้ไปลองได้เลยแต่ว่าอันนั้นก็ในเรื่องของน้ำมันก็อาจจะต้องเป็นพี่ที่เติมเองครับ
อืม อืมแต่ว่าลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันใช่ไหมครับถ้าว่ารถ
ใช่ใช่ซึ่งน้ำมันก็เติมปกติอยู่แล้ว
อ่าเติมปกติวิ่งงานของเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าในงานลักษณะบ่อดินอันนี้
อันนี้ฟรีเพราะว่ามัน
ฟรีฟรีนะฮะ ระยะทางสั้นๆใกล้ๆนะครับ
ใช่ครับระยะทางสั้นๆไม่มีปัญหาอะไรครับ
อ่าไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าวิ่งวิ่งไกลวิ่งยาวอาจจะต้องขอให้ให้ให้ทางท่านลูกค้าช่วยเรื่องน้ำมันใช่ไหมครับอ่า
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ วันนี้ ก็ ทุกท่านที่ที่ดูในคลิปนี้ครับอาจจะได้รู้จักทั้งสามช่วงความยาวของ isuzu เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ และและสองร้อยสิบแรงม้านะครับอ่า ก็ท่านใดถ้าสนใจรถบรรทุก isuzu นะครับ
ครับ
คือผมมีทั้ง YouTube TikTok
อ่า
และเบอร์โทรแต่ผมฝากเบอร์โทรไว้ดีกว่าน่าจะสะดวกและง่ายดีนะครับอ่าเบอร์โทรเสี่ยโอนะครับศูนย์
ฝากเลย ครับ
แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้าครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับก็โทรได้ตลอดให้คำปรึกษาได้ท
ปรุมาจารย์แล้วครับเซลล์คนนี้ปรมาจารย์ไม่ผิดหวังครับ
กเรื่องนะครับอ่ะ โอ้โห
ยกดัมเป็นถอดสายลมได้
<laughs> อ่าน้ำน้ำฝากหน่อย
ส่วนเซลล์น้ำนะครับก็ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าสามห้าเก้าห้าสองนะครับ Facebook ก็เซลล์น้ำคนขายรถบรรทุกอีซูซูนะครับในส่วนของช่อง YouTube ก็เซลล์น้ำขายรถบรรทุกอีซูซูเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เราสองคน
อ่ะ
ขอลาไปก่อน
ต้อง ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ถ้า ถ้าเกิดอยากดูอยากให้รีวิวอะไรก็เม้นมาใต้คอมเมนต์ได้ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม